เฮ้ยอาจารย์ ทำอะไรอยู่ครับ
ไปนี่มึงโง่หรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นเหรอเครื่องมือแพทย์พวกเนี้ยใช้แล้วมันก็ต้องฆ่าเชื้อดิวะ
ใช้แค่น้ำร้อนมันฆ่าเชื้อได้เหรอครับ
เฮ้ย คลินิกเราเนี่ย ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอกแค่นี้ก็พอแล้วและอีกอย่างเนี่ยคนที่มาหาเราเนี่ยนะ ไม่ได้มีเงินมากมายเลย
ทำแบบนี้จะดีเหรอครับอาจารย์
เฮ้ยอะไรของเองวะเนี่ยรู้ไหมเนี่ยเศรษฐกิจช่วงเนี้ยเงินมันหายาก
เข้าใจแล้วครับ
หมอครับเอ่อช่วงนี้ผมหายใจไม่ค่อยสะดวกเลยครับ ผมขอยาไปกินที่บ้านได้ไหมครับ
อืม ไหนลองอ้าปากดิ ไป พาตัวไปทำ ซี ที สแกน แล้วค่อยดูอาการแล้วยาไปกิน
หมอครับ ผมเหมือนจะเป็นแค่หวัดธรรมดาเองนะครับ ผมขอยาไปกินที่บ้านก็พอแล้วครับ
สรุปว่าผมเป็นหมอหรือคุณเป็นหมอทำตามที่บอกเถอะนะเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยใครรับผิดชอบผมเนี่ยมีจรรยาบรรณมากพอ ไปไป พาไปทำ ซี ที สแกนแล้วก็ให้ยาที่หลัง อะ
โอ้หมอ แพงขนาดนี้เลยนะครับ
นี่เงินแค่นี้บอกว่าแพงเหรอหรือจะให้อาการหนักแล้วให้พ่อแม่มาดูแลนี่นะ โอ้ยไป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 เสียเวลา พาตัวไปได้ละ
ใช่ครับ เอออาจารย์ครับนี่มันยาไว้สำหรับเด็กแถมยังหมดอายุแล้วด้วยทำแบบนี้จะดีเหรอครับอาจารย์
โอ้ย นี่ ยามันไม่มีวันหมดอายุเว้ยอีกอย่างเนี่ยมันเป็นยาเด็ก กินในปริมาณเยอะๆไม่เป็นไรหรอกเราจะได้ขายยาได้เยอะๆไง
ที่พูดมาก็มีเหตุผล สุดยอดครับอาจารย์
นี่ แกเนี่ยนะ ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ แล้วเมื่อไหร่จะรวยเล่าจำไว้ให้ขึ้นใจนะ ที่เนี่ยคลินิก ไม่ใช่มูลนิธิ
ครับ
มาเลยช่วยกันดิ ดูจากอาการแล้วเนี่ยเด็กน่าจะเป็นแค่ภูมิแพ้นะครับผมว่าทานยาเดี๋ยวก็หายแล้วครับเดี๋ยวเชิญคุณแม่ตามหมอมานะครับเดี๋ยวหมอเอายาให้
ขอบคุณมากค่ะหมอ เดี๋ยวแม่มานะ
เอ้ยหนู เป็นไรไหม ไม่เป็นไรนะไปกินยาเดี๋ยวก็หายแล้ว
เติร์ดเติร์ดเติร์ดเป็นไรลูกเติร์ด
เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆเด็กอาการหนักขึ้นนะเนี่ย แต่ดีนะครับที่ลูกศิษย์ผมเนี่ยเห็นทัน แต่ดูแล้วเนี่ย คงต้องรับยาเพิ่มอีกหลายตัวเลยแหละ
ทำไม มีกลิ่นแปลกๆอะคะเมื่อกี้ยังไม่มีเลย
เออสงสัยคงไม่กลิ่นแอลกอฮอล์นะครับเป็นเรื่องปกติทุกคลินิกอ่ะก็ต้องมีกลิ่นพวกนี้อยู่แล้ว งั้น เชิญคุณแม่ชำระเงินก่อนนะครับ จะได้รักษาเด็กได้ทัน
ค่ะ คุณตำรวจคะไอ้หนวดนี่แหละค่ะที่มันเป็นหมอเถื่อนนะ
ใช่เลยครับ ผมอะแค่เป็นหวัด แล้วมันอะยังให้ยาหมดอายุผมมากิน แล้วยังขายเกินราคาผมด้วยครับ
ใจเย็นก่อนนะครับ นี่คือข้อมูลยาทั้งหมดของที่นี่ครับ ซึ่งผมเอาไปตรวจสอบมาแล้ว ไม่มีความผิดปกติครับ และราคายาของที่นี่ก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดด้วยครับ
เป็นไปไม่ได้อะ
ใช่ เป็นไปไม่ได้
ผมเป็นหมอนะครับ ผมมีจรรยาบรรณพอ เรื่องที่มันผิดต่อหลักจริยธรรมเนี่ย ผมไม่ทำเด็ดขาด
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยฟีฟ่าลูกแม่
แม่ครับแม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมตรวจให้
เมื่อวานน่ะแม่ปวดท้องก็เลยมาเอายาที่คลินิกลูก แต่กินเท่าไหร่มันก็ไม่หาย แถมยังปวดท้องทั้งคืนเลยอ่ะ แม่ไม่ได้นอนเลย
ฮะแล้วใครเป็นคนจ่ายยาแม่ครับ
แม่มาน่ะลูกไม่อยู่ แต่ว่าคนนี้ไงที่จ่ายยาให้แม่อะ
เอออาจารย์ครับผมไม่รู้ว่าเป็นแม่ของอาจารย์ผมก็เลย ให้ยาหมดอายุไปครับอาจารย์ อย่าลืมทานยาให้ตรงเวลานะครับถ้าทานหมดเนี่ยก็หายแล้ว ฮัลโหลครับอาจารย์ผมขายยาหมดแล้วนะครับรับรองว่าไม่ตรวจเจอยาหมดอายุแน่นอนเพราะผมเนี่ย สลับขวดหมดแล้วครับอาจารย์ ครับ
เออเออเออ อะไรนะนี่มึง
เห็นไหมคะคุณตำรวจเป็นแบบที่ฉันพูดจริงๆด้วยอะจับมันเลยค่ะมันคือหมอปลอมจับมันเลย
คุณถูกจับแล้วครับ ข้อหาหลอกลวงประชาชนและใช้ยาเถื่อน
เออแม่แม่ครับไม่จริงแม่เฮ้ย
จับมันเลยค่ะเอามันลงคุกเอามันนอนคุกไปเลยนะคะ
แม่
หมอปลอมไหม